อาคารท่าอากาศยานทหารสองเช่นการภารกิจเครื่องบินกริพเพนบินลงถนนโดยกองทัพอากาศได้ทดสอบการบินขึ้นลงบนถนนหลวงครั้งแรกของเครื่องบินขับไล่โจมตีกริพเพนที่ถนนหลวงหมายเลข สี่สองแปดเจ็ด อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบินขับไล่โจมตีให้มีความอ่อนตัวในการวางกำลังและการปฏิบัติภารกิจได้จากทุกสนามบินและในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมทั่วประเทศเพื่อทดสอบขีดความสามารถและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจโดยไม่ใช้สนามบินให้เป็นไปด้วยความปลอดภัยเพิ่มขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ในการวางกำลังระดมสรรพกำลังสำหรับภารกิจด้านความมั่นคงของชาติผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ที่สามารถขึ้นลงบนถนนได้หากเกิดเหตุสนามบินถูกทำลายซึ่งเครื่องบินกริพเพนใช้ระยะทางวิ่งสั้นประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตร นิทรรศการเครื่องบินฝึกจำลอง Gripen อี เอฟ Simulator เป็นเครื่องบินฝึกจำลองของ Gripen อี เอฟ เครื่องบินรบสัญชาติสวีเดนรุ่นล่าสุดสามารถจำลองสถานการณ์ต่างๆในการบินให้นักบินได้ฝึกฝนการบินเพื่อความปลอดภัยก่อนการขึ้นบินจริง ในการนี้มีพระราชปฏิสันถานกับนักบินในฝูงบินจากสาธารณรัฐประชาชนจีน อินเดีย สหรัฐอเมริกาและไทย โดยมีการจัดแสดงนิทรรศการพระมหากษัตริย์นักบิน ถ่ายทอดพระราชประวัติด้านการบินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังด้านหน้าอาคารท่าอากาศยานทหารสองทอดพระเนตรเครื่องบินขับไล่ไอพ่นแบบ เอฟ ห้า อี และเครื่องบิน ที ห้าสิบ อากาศยานไอพ่นความเร็วเหนือเสียงและเป็นอากาศยานโจมตีเบาซึ่งกองบินหกอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นำมาจัดแสดงโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักบินขับไล่ไอพ่นพระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงทำการบินกับอากาศยานกองทัพอากาศได้เกือบทุกประเภททั้งอากาศยานปีกหมุนอากาศยานปีกตรึงแบบใบพัดและเครื่องยนต์ไอพ่นทรงเป็นนักบินขับไล่ที่มีชั่วโมงบินต่อเนื่องมากกว่า สองพันแปดร้อย ชั่วโมงบินซึ่งถือเป็นสิ่งที่ยากยิ่งสำหรับนักบินขับไล่ทั่วโลกที่จะทำได้โดยทรงถ่ายทอดพระประสบการณ์ผ่านการทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินพระราชทานการฝึกสอนทั้งวิชาการภาคพื้นและการฝึกบินแก่นักบินขับไล่ของกองทัพอากาศ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงการบินชุดที่สองคือการแสดงการบินสุรยะกิรันจากกองทัพอากาศอินเดียโดยฝูงบินผลัดแผลงสุรยะกิรันก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีความหมายว่าแสงอาทิตย์สื่อถึงแสงสว่างและความปรารถนาดีทำการแสดงโดยใช้เครื่องบินแบบฮอกมักหนึ่งสามสองที่ผลิตในประเทศอินเดียเป็นฝูงบินผลัดแผลงฝูงเดียวในทวีปเอเชียที่ใช้อากาศยานเก้าลำในการแสดงโดยแสดงถึงมาตรฐานการบินระดับสูงและวัฒนธรรมของกองทัพอากาศอินเดียนอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นทูตเจริญความสัมพันธ์ทางอากาศของประเทศอินเดียด้วย โดยทุกการแสดงการบินจากนักบินของกองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศจากมิตรประเทศในวันนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างกันแต่ยังสะท้อนถึงสมรรถภาพของกองทัพอากาศและสมรรถนะของนักบินที่ต้องมีวินัยขั้นสูงในการฝึกฝนทักษะการบินจนเกิดความชำนาญพร้อมปฏิบัติหน้าที่ในทุกภารกิจ
หากท่านชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ และเพื่อจะได้พบกันครั้งต่อไป และท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนพวกเราได้ ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกช่อง กดติดตาม กดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ หรือมอบ Super Thanks เพื่อเป็นของขวัญ เป็นกำลังใจแก่ทีมงานเราได้ ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนของทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ